หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพบกับช่อง BP BP สวัสดีค่ะพบกับแพงค่ะ วันนี้แพงก็จะมาทำ challenge 1% ที่คนสามารถจะทำได้นะคะ ตอนนี้ก็โคตรจะดึก โคตรจะดึกเลยนะคะ ไม่ต้องไปสนใจได้หลังนะคะ ก็โคตรจะดึกเลยนะคะ
เอางงงงนี่ต้นอะไรใช่ฮะเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบในคลิปนี้ฮะว่าทำไมมันถึงได้ใหญ่ขนาดนี้โอเค
วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะถือ วีไว้ให้เป็นแบบ ประมาณว่าถ่าย vlog นะคะ นี่คือที่ถ่าย vlog ของแพงนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีก
ตอนนี้นะคะแพงก็กำลังจะไปนอนนะคะ ก็จะมีคลิปขาย vlog มาใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ ก็แพงก็จะไปนอนนะคะ
ที่มันหุบให้มันเป็นกลางอะไรเงี้ยอ่ะไปชมไอ้เจ้า
จะเล่นค่ะไม่มีค่ะ
fast forward กันดีกว่าฮะว่ามันจะสวยงามขนาด
ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ ลิ้นแตะ จมูกค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายตรงอื่นดีกว่า มาเดี๋ยวเราตามเรามานะคะ
สำหรับไอ้เจ้า
เดี๋ยวแพนไปถ่ายตรงอื่น
ตรงบริเวณตรงนี้นะฮะสังเกตว่าโอเคฮะมัน
กุ้งแกนอนเลี้ยว ตอนนี้2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าๆนี่นะคะ ก็ มาเริ่มกันเลย เอ๊ะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลย อันที่สองมาลิ้นลิ้นแล้วก็เอาลิ้นแตะค้างบ้างดีกว่าเนาะ ไม่ใช่ต่อข้อศอก เอ๊ะ เออ เออ ไม่ได้อ่ะต่อไป เอา เป็น ต่อไปนะคะ ก็คือการ เอากำปั้น เข้าปากทุกคนจะเอากำปั้นเข้าปากได้วันนี้ เออนะ มันเห็นนิ้วโป้งอยู่แต่เราคือทำได้แบบเอาเข้าไปในครั้ง นี้เลยนะคะ แล้วก็อันต่อไปก็คือการ แพนก็จะลองดูนะ ทำเล่นสามแฉกค่ะ <laughs> ทำได้ไหมคะ อะ ทำที่สามครั้งค่ะ การต่อไปก็คือการ เนี่ย เดี๋ยวทุกคน แพงจะทำให้ดูนะคะ คือเปิดไว้ อาจจะไม่มีคนทำได้เลยก็ได้ เพราะแพงก็ทำไม่ได้นะคะ เอานิ้วนี้ลงแล้ว อุ้ย ไม่ใช่ อันนี้นี้ใช่ไหม เฮ้ย นี่ เอานิ้วนี้ นิ้วกลางลง แล้วขยับนิ้ว นิ้วอะไร ข้างๆ นิ้ว นิ้วเนี่ย นิ้วข้างๆ นิ้วก้อยอะ มันเรียกว่านิ้วอะไรนะ ขยับนิ้ว เนี่ย นิ้วนางอะนะคะ แพงทำไม่ได้ มันเอาได้แต่ทุกนิ้วนะ แต่นิ้วนี้มันเอาไม่ได้จริงๆ เอาไม่ได้จริงๆ ต่อไปนะคะ เห็นยางคาดผมแบบนี้แล้ว โอ้โห แป๊บนึงค่ะ ต่อไปแพงจะทำผมทรงผมที่แพงชอบมากๆ เลยค่ะ ขึ้นทุกคนขึ้น เย้ ยูดูสิทุกคน เป็นหัวใจนะคะ เออ นี่แพงทำได้หลายครั้งแล้วนะ ทรงผมทรงนี้นี่ ก็ฮิตกันนะคะ แพงก็มาทำนะ เป็นทรงผมทรงหัวใจแบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็คือทำนี้ เอามือมาแบบนี้ ฟึบ พับ ไม่ใช่ดิ ฟึบ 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 ได้ค่ะทุกคน ได้เลยเธอ อ้าว น่ารักไหม ก่อนที่จะไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนอย่าลืมติดตามช่อง BPBP for Day ช่องพี่แพง BPBP แล้วก็ TikTok พี่แพง BPBP แล้วก็ Instagram พี่แพง BPBP Facebook BP เอ๊ะ ไม่ใช่ Facebook เพียพัชรณัฐนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ค่ะ